กูมีฟิลอยู่เพราะงั้นพวกมึงต้อง protect กู
อ่ะ protect อยู่ไป let's go
Protect
อุ๊ย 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 อุ๊ย
อุ้ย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 
มึงเดินมึงเห็นอะไรไหมมึงเห็นอะไรไหม
กูเห็นกูเห็น มันรออยู่ข้างหน้าเลยมันรออยู่ข้างหน้าเลยอ่ะไอ้ไอ้เหี้ยนั่นแม่เหรอ
อุ้ย
ดูใหม่ด้วยโอ้โหแม่งมาเป็น
โอ้โหไอ้เหี้ยโซฟ
มา เลยพร้อมวิ่ง
แม่งีมาเป็นลำเลย
คิดถึงไหมคิดถึงด้วยกันเปล่าโซฟี
มาแล้วเว้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
อุ้ย
ไอ้สัตว์
โอ้โหแม่มึงอะโอ้โหไอ้เหี้ย
อู้ อู้
ไม่พุ่งก็เหี้ยแล้วมั้ง
ไป
ไม่มีแล้ว
ไอ้สัตว์โซฟีสองรอบแล้วนะโซฟี
เชื่อกู
เฮ้ย
บอกแล้วเสียสละมาชนะไม่เกิดเว้ย
ขอ ขอรอบที่สามเลยดิ อืมไอ้เหี้ยไม่น่าพูดเลย
อะไรอะเกิดอะไรขึ้นอะ อะไรอะ
เฮ้ย
ไม่ มึงมึง
อะไร
มึงเข้าใจป่ะไปไป
เฮ้ย
ไปไป
ว่าไง
เอ้ยมึงเข้าใจว่ามันนั่งอยู่ตรงเก้าอี้อ่ะอุ้ยไฟดับเพื่อนอุ้ยไฟหายอุ้ย
เอ้ย โซฟี เอาหาย
เออว่ะมันไม่ jump scare จริง
โซฟีขออีกรอบดิขอตึงๆเลย อุ้ยเหี้ย
แม่ง
อันนั้นบ้านอันนี้คือบ้านคนปะไม่ใช่ไอ้ที่โลงศพ แล้วกูมาทำอะไรหลุมศพเนี่ยไอ้เป็นในทำที่สุสานเนี่ย
ลืมเปิดไมค์ในดิส
เรา
โอ้
เป็นสัปเหร่อหรือเปล่า
มันคือทุ่งมันคือทุ่งทุ่งซาฮูระ
อะไร
กูรีกูรีกูรีกูริงอังกูริงกังกูริง กัง
Skibidi dop dop yes yes Skibidi bidi dop dop yes yes
ลิงกางกู ลิงกางกูลิกูลิกู ไม่ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
อะไร
เปล่าเปล่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรหยอก
ไอ้นี่มันดาบไหมเหรอ
ไอ้กู
Excalibur นั่นน่ะ
เอสคาลิเบอร์
เออ
มีดาบ
พ่อ
สามสิบวิอ่ะ
เหี้ย
กูเอาไปตัดต้นออกกันเลยปะบ้านอะไรปะ
เช่นนั้น
ไม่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 
มึงอันนี้มันกรรไกรเล็มหญ้าไม่ใช่เหรอมึงเอาไปตัดยังไงวะพ่อ
มัน
มาตัดดิ
โอ้เออ
อ้าว
เอ้า
ไม่รู้อ่ะแปลกๆอ่ะ
ดูเอากรรไกรเล็มหญ้าตัดโซ่
อุ๊ย
อุ๊ย cutscene บันทึกและมี
อุ๊ย
รอยเลือด
Wait, is is this my diary?
เฮ้ย อย่าแตะอย่าแตะ ไอเลียมอุ้ย อุ้ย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 สไปเดอร์แมน
บนหัว
อุ้ย
แฮ่ จบครับอัปเตอร์สู
ก็ขึ้นเพลง
ชีเดอะคิว
ขึ้น end credit ง่าย
เอ็นเครดิตขึ้นละ
เฮีย intro ไอ้
เอ็นเครดิตขึ้นละ
A nightmare again.
ไอ้คือคนนั้น
เฮ้ยฝันร้าย
It kind of.
เฮ้ยรอยเปียกอะไรอ่ะ
Where's this music coming from?
โอ้ยเฮียเพลงโอเปร่าคลาสสิก
มันนี่แหละไม่รู้
เอ้ย
เอามาห้องนี้ก่อน
อย่าทิ้งกูโอ๊คโอ๊คอย่าทิ้งกู
อันนี้เรามีประสบการณ์ตรงนี้แน่เนี่ยตรงนี้
รอกูด้วยอย่าทิ้งกู
ทุ่ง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 ตู้ปิดตู้เฮ้อะเจ้ากู
เปิดเทปแล้ว
ไม่ถ้าอุ้ย
อุ้ยเฮีย
Wait, is this not the correct
แล้วมึงไปแอบที่อะไรเสียงมึงจะมิ้วไปไหนวะไอ้เหี้ย
เอ้ย ไอ้สัตว์
โอ้ยแล้วไฟดับเพื่อน
เฮียแล้วไฟดับ กด
I better fix it before
โอ้ โห
โอ๊ย
going.
กูมีฟิลอยู่เพราะงั้นพวกมึงต้อง protect กู
อ่ะ protect อยู่ไป let's go
โปรเทค
อุ้ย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 
อุ้ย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 
มึงเดินมึงเห็นอะไรไหมมึงเห็นอะไรไหม
กูเห็นกูเห็นมันรออยู่ข้างหน้าเลยมันรออยู่ข้างหน้าเลยอ่ะไอ้ไอ้เหี้ยนั่นแม่เหรอ
อุ้ย
ดูใหม่ด้วยโอ้โหแม่งมาเป็น
โอ้โหไอ้เฮียโซฟ
มาเป็นลำเลยพร้อมวิ่ง
แม่งีมาเป็นลำเลย
คิดถึงไหมคิดถึงด้วยกันเปล่าโซฟี
มาแล้วเว้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียพ่อมึงไอ้สัตว์
อุ้ยเหี้ย โอ้โหแม่มึงอะโอ้
อู้
โหไอ้เหี้ย
เฮีย
ไม่พุ่งก็เหี้ยแล้วมั้ง
บอกแล้วเสียสละมาชนะไม่เกิดเว้ย
ขอ ขอรอบที่สามเลยดิ อืมไอ้เฮียไม่น่าพูดเลย
อะไรอะเกิดอะไรขึ้นอะ อะไรอะ
เออเออ
ไม่ มึงมึง
อะไร
มึงเข้าใจป่ะไปไป
เฮ้ย
ไปไป
ว่าไง
เอ้ยมึงเข้าใจว่ามันนั่งอยู่ตรงเก้าอี้อ่ะอุ้ยไฟดับเพื่อนอุ้ยไฟหายอุ้ย
เอ้ย โซฟี เอาหาย
เออว่ะมันไม่ jump scare จริง
โซฟีขออีกรอบดิขอตึงๆเลย อุ้ยลูก
โอ้แม่ง
ฮะ
บ้าน
อะ
นี่มันออกแล้วเหรอ
นี่บ้านเหรอ
เอากูมาโรงแรมกูมาหาใคร
อ๋ออพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์
This must be her apartment.
อพาร์ตเมนต์ของเธอเอ้ย
เห็นปะ อะไรอ่ะ
เอ้ยมันคานได้ด้วยโ
อะไรอ่ะ
โอ้
ซฟีโซฟี
ไม่ใช่มันคนละตัว
โซฟี
โซฟีตัวเดิม
โซฟีคาน เฮ้ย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 โซฟีอย่าอย่าอย่าโซฟีกูขอร้องไม่มีไม่มีใครอยู่ไม่มีใครอยู่โซฟีเฮ้ยเหี้ย
อุ้ยเหี้ย
You'll need to bring a few things with you for the ritual.
นำ สิ่งบางสิ่งติดตัวไปเพื่อให้พิธีการทำงาน
First things first, grab a small
อุ้ย
อุ้ย
personal item from the person that cursed you.
อุ้ย cutscene อุ้ยเทปลอยได้ เชี่ยแมกนีโต้บาบายันก้าบาบายันก้า โซฟีโซฟีลูกอย่าอย่าอย่าลูก จบ
ฮะ
จบแล้ว